วันนี้หนูได้สามสามสามจ้าแม่ดีใจมาก เสื้อสวยมากเสื้อไหนเสื้อนี้เหรอ เสื้อพี่จองไง เล็กสุทินสวัสดีจ้าแม่จ้า
นี่เขาดูเสื้อหน่อย
อ้าวเสื้อนี้สวยคนเดียวเหรอเสื้อนี้ไม่สวยเหรอ
นี่
เสื้อนั้นมาเดียวก็สวย
ตัวนี้ก็สวย
เออ เอออุ้ย ขอโทษ นี่ ด้อมลูกคุณหนูสามร้อยสิบสี่จ้ะ เกงช้างสามตัวแจกไหมแม่ไปเอาเกงช้างมาแจกไป
แพ็กเกจเขาจะให้ถูกมาน่ารักมาก
ไหน
นี่ไงหิ้วอย่างนี้ นี่ เก้าอี้มานั่งดิ
ไม่ใช่เก้าอี้นั่ง เราต้องวันนี้ ต้องวาง product ก่อนเออเสร็จปุ๊บ พอวาง product ให้เขาเห็นว่าเราไลฟ์อยู่ใส่เกงเกงช้างนี่เกงช้างสามตัวนะคะเอาจากไหนสีสีเอาสี สีดำ นี่เกงช้างสามตัว นี่
ถุงผ้าน่ารักมาก
เนาะ แจกยังไงอ่ะ
<laughs> นั่นนี่
ก็เอาไม่เอาสินะไม่ต้องใส่ก่อน เฮ้ยใส่ดีมาก โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบานนอกทางลายซอกลายว่า รถลาแลน ค่ะ กดด้วยเธอ สุ่มเลยแม่ตามออเดอร์คือยังไงวะ สุ่มเลย หกร้อย ลดสี่ร้อย เก่งแล้วเก่งช้างตัวร้อยเจ็ดสิบ
แลนบูนไหม
ฮะโดนอีกแล้วเหรอ
แลนบูน
ก็แค่เอวทำไมอ่ะ นี่ทำไมหนูเอาสีนั้นมาสีสีเออกะปินู่นนู่นนู่นกะปิไม่ใช่กางเกงอันนั้นที่ลูกลิปสติกสี
น้ำตาล สีกะปิ ทำไมถึงบอกว่าสีกะปิ
กดสั่งเลยเดี๋ยวนี้ซื้อเดี๋ยวนี้ โปรสิบเอ็ดสิบเอ็ดเนี่ยมันเหลือสองร้อยกว่าบาทเองนะสามร้อยอะบางคนอะนี่นี่สีนี้แบบแบบว่าเรียบร้อย
เอ้ย
กดนะคะวันนี้โปรชั่นสิบเอ็ด
อืม
พี่จูดี้เห็นดราม่าพี่จองเขาเลยนะไม่ค่ะขอแสนใจให้แม่หน่อย พี่จูดี้ไม่รู้เรื่องดราม่าเลยทั้งสิ้นค่ะพี่จูดี้เป็นเบลเบลใสๆเออนี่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 มีสีน้ำตาลไหมลูก
กำลังหา
กดเร็วๆคุณชนะการตาขอบคุณค่ะ สีชมพูตะกร้าไหนหนูไปดูเองได้ไหมลูกแม่ไม่รู้อ่ะ
เออปักหมุด
อ่ะฝากสีชมพูสีชมพูสี อ่าฝากสีชมพูประบุตอ่าตอนนี้มันสามเจ็ดศูนย์ใช่ไหมลูกแต่ว่ามันมี flash sale มันมีอะไรใดๆมันเหลือสามหนึ่งสี่สาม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 สองห้าอะไรนั่นน่ะไปดูกันเองเด้อ น่ารักคะแนนนำไปแล้วแม่นาราคะแนนนำคืออะไรอะลูก เจนารามาทำไม สามสามเจ็ดคุณวินวิสวิซิมวิซิมสามสามเจ็ดกดสั่งซื้อเลยอ้า น่ารักมาก นารานางทำคลิปเหมือนกันเหรอ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันไม่รู้เรื่อง คุณหญิงที่ชอบกินเยอะๆได้สามสามสามเออน่ารักอ่ะ โอ้โห นี่หรือบางกอกพิษกับบันนอกลายสอกไอ้ว่า ทำไมฉันจะใส่ไม่ได้เซ็กซี่ รถลาแล่นกันมากมายฝูงวัวฝูงควาย ผู้คนเดินชนวันนี้มาถ่ายงานที่น่าน มาถ่ายงานที่จังหวัดน่านนะคะ กับ พี่ชาคิดย้ำนำโอ้โห นี่บางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายซอกหลายว่า มาช่วยอ่านมันก็ไม่ได้เนาะ อ่านไม่เห็นเนี่ย แม่ผอมลง
ที่นี่
ป้าเขาไม่ได้โกงนะลูก คุณป้าเขาไม่ได้โกงนะคะมันเป็นเรื่องของการค้าขาย แต่การที่จะเศรษฐกิจแบบนี้ เรื่องราวเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเป็นแบบนี้มันก็ควรที่จะ
ใจเขาใจเรา
ไม่ใช่เกี่ยวใจเขาใจเราทำธุรกิจเข้าใจแหละมันก็ต้องมีกำไรแต่ว่ามันต้อง ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ พี่ก็เชื่อว่าไม่ได้มีที่เดียวหรอกที่คิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะดีขึ้นไหมถ้าเราแบบว่าเอาน้อยหน่อยแล้วก็ ให้ คนได้ไปเที่ยว ไม่ต้องถูกยัดเยียดหรือว่าไปซื้อเองทำให้คนอยากไปอย่างเงี้ยค่ะ อืมนะคะ ไม่ไม่เอาไม่ยุ่งเรื่องของเขา อ่ะนี่เอานี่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 ซื้อนี่ซื้อนี่ต้องซื้อเครื่องนี้อืม ไม่ได้ลอยค่ะ ใช่ สีชมพูกับสีแดงน่ารักมาก ไม่ค่อยแต่งหน้าใช้สีนี้ชมพูแล้วก็มีสี อ่า มันถามอะไรนะ เอฟดีแกมเอออ่านหน่อยสิอ่านหน่อยสิเร็วๆอ่านให้แม่หน่อยเร็ว
บิงบิงไหนที่ตัดอยู่ตรงไหนเป็น
บริงบริง เอฟดีแกมนี่คำถาม
บิงบิงไหน เลดี้จูดี้คือสีแดง
รู้แล้วเขาถามว่าน้ำตาลสีอะไร
โอเค เอวีดีแกม
กิ่งช้างกิ่งช้างเฮ้ยสุ่ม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 ใครซื้อแล้วบอกว่าพิมพ์มาว่าซื้อแล้วสุ่มเลยแจกกางเกงช้างสองตัว นี่ตัวนี้ที่ซื้อมาสามตัวเมื่อกี้ สุ่มยังไงอะ
เดี๋ยวให้หลังบ้านเขาสรุป
อ่ะให้หลังบ้านสุ่ม
สามร้อยสิบสี่บาท
สามร้อยสิบสี่บาท
นี่กดได้สามร้อยสิบสี่บาท
นี่จิราพรจังหวัดนั้นอืม สองตัวนี้เอาไปเลยฉันใส่สีดำฉันใส่แล้วแม่ทาสีชมพูบวกกับสีแดงค่ะสามร้อยสิบบาทนี่ จูดี้จะรู้ตัวไหมว่า จูดี้มีนิสัยน่ารักมากโอ้ยขอบคุณมากค่ะแม่จู เลดี้แม่สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ มานิสัยดีต้องให้คนอื่นบอกบอกตัวเองไม่ได้ครับแม่หนูไม่รู้ตัวหรอกค่ะ
ชอบวันนี้แม่ฟาด
ไม่ฟาดไม่ฟาดไม่ฟาดแม่พูดถึง structure โครงสร้างทั่วไปว่าวันนี้เราก็ต้องทุกพื้นที่เบาหน่อยได้ไหม ทุก
ขอโทษ
ทุกพื้นที่ก็ต้องการนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเป็นปัจจัยหลักของเราประเทศเราเป็นประเทศเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมลูกเพราะนั้นน่ะ อย่าไม่เกี่ยวกับว่าพี่จองคัลแลนไม่เกี่ยวพี่จะไม่ได้พูดถึงสองคนนี้พี่พูดถึงทุกคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกคน ว่าไม่เราไม่เขาจะไม่คนควรได้เจอเหตุการณ์ที่ไปฟอร์สในการขาย หรือขายในราคาที่ Unreasonable ที่มันไม่สมเหตุสมผลขนาดนี้ ซึ่งถามว่าคุณป้าเขาผิดไหมเขาก็ไม่ได้ผิดก็เขาขายมาอย่างนี้ได้
ต่างหูน่ารักแต่เล็กไปหน่อย
อืม แล้วก็ตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถ้าคุณพอใจซื้อคุณก็ซื้อไม่คุณไม่พอใจซื้อคุณก็ไม่ต้องซื้อ มันก็ พูดยาก แต่พี่จูดี้พูดถึงว่า ในอนาคตเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรออยู่กันต่อไปอะเราก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวมาแล้วอยากซื้อจับจ่ายใช้สอย พอซื้อแล้วคนไปไปให้เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเราเยอะๆ มันก็จะ เม็ดเงินก็ตามมาเองแหละ จำนวน วอยุ่มของการขายมันก็เยอะเองแหละลูกเอ้ย ถูกไหมล่ะจูดี้น่ารักเสมอติดตามขอบคุณมากครับพี่ครับ ติดป้ายราคาก็จบถูกต้อง กฎหมายก็มีเอ่อ คุ้มครองอยู่แล้ว คุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้ว วันนี้กดลิฟต์ขอบคุณค่ะกำลังดูสินค้าสามเคที
ติดป้ายราคาคือจบ
ใช่คิดถึงแม่ฟังคิดถึงลูกแพงนางไม่เป็นไรลูกนะ
แม่พี่ฮงพี่คิวเทรายการไหนคะวันนี้
ขอให้บอกว่าล่ะ
ได้บอกได้ยังไงก็ลงอยู่แล้ว
บอร์ดเกม บอร์ดเกมตลกเฮ้ยถูกแล้ว อีหนู
คะ
ลูมพิมพ์ถึงแล้ว
แล้วให้เข้าสิบสี่ล้านเนี่ยฉีกอะ
อืม ฝากหน่อยนะลูกนะ อืม
ฉีกได้ไม่ไหวเนี่ย
คีย์การ์ดไม่มีนะครับไม่ได้เอามา
เอาเมื่อกี้ที่ไป
เอ่อ
เช็คอินมา
โลทูหลอกบุกรันบนว่าว่าให้เอารีคูรัสกูดตรงนู้นเลย ลิปสุบลีซู ใช่ค่ะ โอ้โหนี่ฝากหน่อยนะลูกนะเหนื่อยไหม
อ่า ไม่เหนื่อยเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็นั่งดู
เออ สวยไหมล่ะคุณก็กดสิกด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 ลิฟต์ไปแล้ว จูดี้ Signature ราคา reasonable ที่สุดกด มันยังไงมันแพงไปไหม ตั้งนะ